พี่จงบอกเอากล่องนี้ ขอบคุณสิบสองคนดูกับยายแลมนะคะ ดูสิเนี่ยกล่องเขา แบบไม่ค่อยจะเรียบร้อยมาเลย เดี๋ยวแกะออกก่อนนะคะ สิ่งนี้คงเป็นที่รองจานแน่ๆเลย ถ้ายายแลมเดาไม่ผิดนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเสื้อ ไม่ใช่
ตอนแรกตอนแรกหมายคิดว่าเป็นผ้าเช็ดหน้า
อ่าไม่ใช่ ใช่ เป็นที่รองจานค่ะ นี่นะคะ เป็นที่รองจานหลายสีเลยค่ะ นิ่มดีเลย มันเป็นเหมือนหนังนะคะ เดี๋ยวยายแลมให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดสาม สามแผ่น สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีออกเทาๆนะคะ มีสามพื้นค่ะ มาเลยค่ะ ทีนี้แกะกล่องนี้ แกะกล่องนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ดูซิเป็นอะไร เป็นอะไร อ้า น้องหมีแน่เลย มีบัตรไหมคะเนี่ย มีบัตรค่ะ มีบัตรน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ก่อน ขอยายแลมแกะก่อนนะ นี่เลยค่ะ ว้าว ท่านผู้ชม มาลุ้นกัน ว่าจะน่ารักแค่ไหน นั่นไง น้องน่ารักค่ะ น้องน่ารักมาก เอาไว้โชว์ให้ดูเลย กล่องที่สองนะคะ เดี๋ยวยายแลมไม่ได้อ่านเพื่อนเลย ขออ่านก่อน ยายแลมมัวแต่ทำ พี่จงบอกเอากล่องนี้แล้วก็หัวเราะฮ่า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 มากล่องนี้หรือเปล่าคะ <laughs> น่ารักค่ะ น้องน่านบอกพี่แลมติดด่านด่านด่านจ้าค่ะ สวัสดีค่ะน้องน่าน น้องน่านสวัสดีทุกท่านค่ะ คุณชัยวิชิตสวัสดีครับสะใภ้น่าน น้องน่านพี่จงไหว้ไหว้ น้องน่านบอก พี่ชัยวิชิตไหว้ไหว้ น้องโดมยาย สวัสดีครับ กดไลค์แล้วครับ ขอบคุณค่ะ หนุ่มคำตะก้าถิ่นคนงาม บ่าวภูไทยเลิฟสิบครับ สวัสดีครับ หนุ่มคำตะก้า ขอบคุณนะคะ ยายแลมพามาทำผลไม้ แล้วก็มาแกะกล่องต่อค่ะ ยาวไป ยาวไปเลย ผลไม้ยาวไปยาวไป <laughs> ยาวไปไปแกะกล่องค่ะ น้องสะใภ้น่านพี่แอร์พี่แอร์ไหว้ไหว้ น้องโดมกดไลค์แล้วครับยายยายยายสาวสวยขอบคุณค่ะ น้องน่านบอกน้องโดมดีครับหนุ่มคำตะกร้าบอกสะใภ้น่านสวัสดีครับพี่จงบอกคุณสะใภ้น่านไหว้ไหว้ คุณชัยวิชิตสวัสดีครับน้องโดมน้องน่านบอกน่ารักค่ะพี่แลมค่ะน่ารักน้องน่านเหลืออีกกล่องนึงนะเดี๋ยวลุ้นกล่องนี้ว่าน่ารักแค่ไหน ยายแลมมีอยู่สี่ตัวห้าตัวน้องน่าน พี่จงบอกอันนี้ของพี่จงแล้วก็หัวเราะนะคะ <laughs> ค่ะอันนี้ของพี่จงใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมหรือว่าอันที่แกะแล้วคะหน้าตาน่ารักนะเนี่ย <laughs> คุณชัยวิชิตสวัสดีครับหนุ่มคำตะกร้าหนุ่มคำตะกร้าคุณชัยวิชิตสวัสดีครับหนุ่มคำตะกร้าให้ดอกไม้หัวใจสามสีนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็กอดกอดแล้วก็พัดพัดพัดร้อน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 ขอบคุณค่ะ กล่องต่อไปนะคะยายแลมจะแกะกล่องต่อไปก่อน ยายแลมนะกังวลว่ากล่องมันนะเผื่อเราวันหนึ่งเราเกิดความเบื่อเขาขึ้นมาใช่ไหมคะ จะได้เอาขายได้ ก็จะพยายามแกะให้มันอยู่ในสภาพที่โอเคหน่อยนะคะเขาจะมีบัตรมาด้วยนะคะ นี่คือบัตรของเขาค่ะ นี่คือบัตรของเขาเขาจะมีบัตรมาด้วย บัตรแข็งๆนี่ค่ะ ยายแลมก็จะพยายามแกะให้มันสวยๆมาแกะตัวนี้ก่อนนะคะว่าเป็นอะไรขอบคุณนะคะ แกะนะคะ ดึงแล้ว